สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีช่วงค่ำนะครับช่วงค่ำ ของวันเสาร์ครับวันนี้เสาร์ที่ 27 แล้วครับปลายเดือนแล้วครับ เวลาเดินเร็วมากครับผม วันนี้เอาเหรียญมาให้วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ เอาเหรียญมาเสวนากันนะครับ กระชับเข้ามาอีกสักหน่อยช่วงนี้นาทีนี้มงคลของหลวงปู่ทิมนี่ กระฉุดกระชากดึงราคาอัพขึ้นมา จนน่ากลัวนะครับ บอกเลยว่าใครที่ยังลังเลยังไม่แน่ใจ17บ้างอะไรบ้างนี่ ต้อง ท่าทางว่าจะตามเก็บลำบากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่เขามีพอมีกระตังเนาะ เขาก็เก็บกันไปก่อนล่วงหน้านะครับก็โชคดีไปนะครับ ก็เก็บตามกำลังก็แล้วกันครับผม รวมทั้งพระ ผงด้วยนะครับตัวนี้ออกมามากมายเหลือเกินครับเหลือคณา นะครับ ส่วนตัวแอดมินเองก็เอาพอ มาใช้ครับมาใช้ในเรื่องราวต่างๆเพราะมงคลของหลวงปู่ ก็ใช้ให้มันถูกเนาะ ใช้เรื่องโภคทรัพย์ใช้เรื่องของธุรกิจการค้าการขายใช้การเดินทาง ใช้ นานาประการแหละเนาะครับผมหลายๆอย่างก็เลือกใช้ให้มัน ถูกต้อง ก็เปรียบเสมือนกับอาวุธนี่แหละ อาวุธหนักอาวุธเบานะครับปืนผาหน้าไม้ ระเบิดอะไรก็ว่ากันไปครับผม เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับคือ เหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่ ผ่านงานประกวดมาแล้วนี่นะเป็นเหรียญที่ผ่านน่าจะได้อันดับ2มั้งนานหลายปีแล้วแหละครับ นานมาแล้วนานมาแล้ว เก็บเอาไว้ดูนะครับเอาไว้ดู รูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับองค์นี้นะเป็นเนื้อทองแดง เดี๋ยว ประเด็นวันนี้นะจะอยู่ที่โค้ดครับผมประเด็นจะอยู่ที่โค้ดนะครับ ด้วยผมก็ไป เก็บมาเปรียบเทียบมาดูเทียบเคียงกับหลายๆวาระที่เขาออกมาอยู่ มันก็มี ที่คล้ายกันนะที่คล้ายกันแล้วก็ที่เหมือนกันโดยเฉพาะโค้ดนี่แหละ ที่คล้ายกันแล้วก็เหมือนกัน แปลว่าเขาจะเอาบล็อกไปต่อยอดกันนั่นแหละนะครับในรูปแบบของการสร้างเหรียญของหลวงปู่ทิมเหมือนกันกับพระขุนแผนทุกประการครับ ก็มีการปรับกันแก้กันแต่งกันสักหน่อยองค์นี้สวยนะมันเป็นวงเดือนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวดู อันนี้มันเป็นวงเดือนครับวงเดือนงามงามครับ เห็นนะครับวงเดือนนะครับเห็นไหมครับบริเวณนี้บริเวณ แขนท่านนะครับใต้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าพญานาคนะครับเห็นไหม เป็นรอยวงเดือนครับเป็นผิววงเดือนครับ บนด้วยครับข้างบนด้วย ดู เห็นอยู่ประมาณหนึ่งครับเนาะ มาดูข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็ดูประกอบได้นะครับเพื่อนๆครับผมดูประกอบได้ เส้นรัศมีเส้นอะไรเขาขึ้นเยอะนะครับสำหรับเหรียญนี้นะเหรียญนาคปกเนี่ย ซึ่งมันก็จะมีพิมพ์2พิมพ์นะครับเป็นอูสั้นกับอูยาวครับ อันนี้เขาเรียกว่าอูสั้นอูยาวครับนี่นะเนี่ยอูยาวครับอายุเนี่ยอูแบบนี้ยาวๆครับ และอีกแบบหนึ่งเขาจะเป็นสั้นๆครับ ไหนอยู่ใกล้มือไหมเอ่ย ใกล้มือไหม ครับเพื่อนๆก็กลับไปดูคลิปเก่าๆก็แล้วกันนะ นี่ครับนี่นะ นี่ครับอูแบบนี้อูสั้นครับนี่อูแบบนี้อูสั้น นี่ครับ นี่ที่ระลึกอายุนี่ครับอูสั้นแบบนี้ครับ นาคปกอันนี้อูสั้นอันนี้อูยาวครับนี่นะ ประมาณนี้นะ ครับ ในสไตล์ของ17ของเขานั่นเขาก็จะมีเอกลักษณ์การดูของเขาแหละนะครับแต่มาดู อันนี้ไม่ต้อง17นะครับเอาบล็อกวัดสร้างนะครับ นี่นะดูความคมชัดสวยงาม จมูกมีรอยผ่านการนั่นสักหน่อยอยู่ ครับ ใครจะแคปไว้นะครับ อีตัวนี้นะครับอีตัวนี้นะครับ เป็นประเด็นเลยนะวันนี้นะสำคัญมากๆเลยนะครับ นี่นะโค้ดตัวนี้นะครับ เพราะว่าลักษณะ เหรียญเนี่ย มันไปหลายวาระการสร้างอยู่เท่าที่ดูเดี๋ยววันนี้จะมาเทียบให้ดูสัก 2-3 วาระการสร้างนะครับที่มันไม่เหมือนกันครับคล้ายกันไม่เหมือนกัน ข้างหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมไตรมาสนะครับเขียนว่า18เหมือนกันนะ นี่ครับเหรียญทองแดงเขาจะมีอันนี้แตกมาแบบนี้ครับเป็นรัศมีจากขอบเหรียญไปแบบนี้ ผมก็ใช้องค์นี้เอาไว้ดูแล้วก็ดูขอบเหรียญนะ ตัวหูห่วงเขาจะมีหลุมๆจุดอยู่ซ้ายมือเราครับเวลาเราดูตัวนี้ ซ้ายมือตัวนี้นะครับผมนี่ซ้ายมือตัวนี้ครับผมซ้ายมือตัวนี้ นะเป็นหลุมๆอยู่ ครับตรงนี้นะ ก็จะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับก็จะมีไม่ต้องเห็นนะต้องเห็นอันนี้ แล้วก็ขอบตัดก็เดี๋ยวต้องเทียบนะขอบตัดผมหาเหรียญวาระเนี้ยหายากเหลือเกินเขาน่าจะรู้เขาก็เก็บนะครับใน วาระที่ผ่านมา เนาะ เอาละเป็นเบื้องต้นเอาตัวนี้ซะก่อนนะครับทีนี้มาดู ตัวใหม่ครับ มาดูตัวนี้ครับเป็นเนื้อนี้ ดูเนื้อนี้ดูเนื้อนี้นะครับ นี่ครับดูรัศมีอันนี้ยิ่งสวยชัดเลยครับนะครับ นี่ครับเป็นวงเดือนครับ เส้นวงเดือนตัวคมตัวชัด อันนี้ข้างบนก็ยิ่งชัดนะครับสำหรับเนื้อ ทองเหลืองฝาบาทนี้นะ นี่ข้างบนครับชัดกว่า นี่ ดูข้างล่างสิ ข้างล่างก็เห็นเปลวรัศมีออกด้านข้างกันครับ จะเพเฮระนะครับวันนี้นะเสวนากันครับเสวนากัน ตามสัญญาว่าจะมาตอนเย็นด้วยชดเชยครับหยุดไปหลายวันครับ อ่ะอีครับแคปอีไว้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นตะปุ่มตะปำนะครับเป็น ข้างระหว่างเข่าแขนเนี่ยเขาจะเป็นเส้นเยอะเลยนะครับทั้งสองเนื้อนะครับมันจะเป็น เส้น เป็นพื้นผิวให้เห็น มันต้องส่องเอียงส่องดูครับเอียงส่อง ครับ เนี่ยมันจะเป็นตะปุ่มตะปำมันจะเป็นพื้นอีกแบบหนึ่งเห็นไหม นี่ครับ องค์นี้ก็ชัดดีเหมือนกันเอาแคปดีหน้าจออีกอันหนึ่งครับใครจะแคปอีกไว้ เอียงด้านนี้เนาะเดี๋ยวอันนี้ผมเอาให้เอียงแคปอีกอันหนึ่ง นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ทองแดงนะ อื่นๆเหมือนกันแล้วทีนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะมี ปั๊มลักษณะเกิดจากการปั๊มครับปั๊มก่อนปั๊มหลังนะครับดูขอบรัศมี ฝั่งนี้นะครับเหรียญพวกนี้นะครับ เป็นรัศมีจากขอบข้างนะครับ มาดูเหรียญนี้ครับ เนี่ยครับรัศมีจากขอบข้างแล้วก็จะมาแตกชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ของเขาในสำหรับเนื้อนี้ก็คือตัวนี้ ตรงตำแหน่ง18เนี่ยครับลงมานะครับยันตัวไหนไม่รู้ล่ะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนี่นะตรงนี้นะ ขอบตรงแตกตรงนี้มาถึงซุ้มนี่ครับแตกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ครับ นี่นะแตกตรงนี้นะครับมาถึงซุ้มเฉพาะเหรียญเนื้อนี้นะเนื้อทองฝาบาทเนี่ยทองเหลืองเนี่ย ส่วนอันนี้ไม่มีครับไม่มี ก็แปลว่าเขาก็แตกตาม จำนวนที่เขาปั๊มมากเหรียญมันก็ชำรุดมันก็จะเกิดรอยพวกนี้แหละตามสันนิษฐานเอาตัวนี้ที่บอกว่าต้องมีเนี่ยตรงนี้นะตรงหลุม ไหนล่ะ นี่ครับหลุมนี้นะขอบเหรียญครับเป็นประมาณนี้ หูห่วงหูห่วง นี่ครับจะเป็นแบบนี้หูห่วงครับจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับหูห่วง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ จับเหรียญผิดซะงั้นครับ หูห่วง นี่ครับหูห่วงครับ โอเคนะ เทียบให้เห็นสองเหรียญเอาตะกี้ ดูอีใหม่อีกรอบหนึ่งสิ นี่ครับ ผิวเขาจะเป็นแบบนี้ จับเหรียญผิดตะกี้ครับขออภัย แล้วก็เวลาเราดูหูห่วงด้านหน้าครับมันก็จะเห็นเป็น ขยักเป็นชั้นอยู่เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับจะเป็นขยักเป็นชั้นแบบนี้นะครับ ด้านขวามือเราเนาะ ครับ อ่ะ นี่ด้านขวามือเราครับนี่นะตำแหน่งนี้ เอามาใกล้ๆกัน กลัวหน้ามันสึกครับไม่อยากว่าใกล้กันนักอ้าว นี่เลยนี่เลยนี่เลย ขอบคอหูห่วงนะครับ เจ็บคอนะครับใช้เสียง เทศมาก <laughs> เทศแลนะเทศแลเทศแลมาก นี่ครับมันจะมีหลุมตัวหนึ่งอยู่ขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับหลุม ชี้จุดให้เห็นหลุมตัวนี้นะ หลุมขอบเหรียญตรงนี้ครับ ขอบเหรียญที่อยู่ตรงนี้ครับ อย่างนี้จะมีเป็นหลุมๆอยู่นะ ตรงพื้นเหรียญ เห็นนะครับนี่นะนี่ นั่นเลยครับ นี่มาดูตรงนี้นี่ครับตัวนี้ครับเป็นขอบเป็นหลุมๆนี่ครับ ตำแหน่งนี้เลยเอา อันนี้เป็นจุดที่เหมือนกันแล้วก็ผมก็ดูอยู่ว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันวาระเดียวกันอย่างแน่นอนเลยนะครับทั้งสองเหรียญเนี่ยมันมีนั่นเหมือนกันแต่ทีนี้ ตัวโค้ดก็อันเดียวกันนะโค้ดก็อันเดียวกันนะครับแต่คนละเนื้อนะ คนละเนื้อ ด้านหลังก็อันนี้มันแตกนี่มันแตก อันนี้ไม่แตกนะครับอันนี้ไม่แตกนะครับมันจะแตกบางตำแหน่ง ครับ ตัวนี้แตกด้านข้างนี่แตกเหมือนกันอยู่ นี่ครับ แต่ตำแหน่งนี้ครับนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ครับนี่ที่เขาแตกนี่นี่ เส้นพาดมาถึงขอบเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับเหรียญนี้ไม่มี เหรียญนี้ไม่มีมีแต่เฉพาะด้านนี้ฝั่งนี้ ที่เหมือนกัน นี่ครับจากขอบรัศมีขอบข้างนี่ครับเหมือนกันอยู่อันนี้นะเหมือนกันอยู่ ครับแล้วก็รัศมีต่างๆเหมือนกันนะครับด้านหน้าเหมือนกันอยู่ทีนี้มาดูขอบเหรียญ ดูขอบนะครับใกล้กันแต่คนละ ขอบตัดคนละอย่างใกล้กันแต่มันคนละอย่างครับมาดูนะครับผม ใกล้กัน แต่มันไม่100%นะครับใกล้กันต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับใกล้กันใกล้เคียงแต่ไม่ได้100%นี่ครับดูนะครับจังหวะ การยกการตัดของเขา นี่ครับ เข้าก่อนเหรียญอื่นๆนะผมก็พูดอยู่นะว่าตัวโลหะเนี่ย มันคนละอันกันมันก็ความ อะไรต่างๆมันก็เพี้ยนกันไปด้วยนะครับรอยตัดอันนี้ในมุมของแอดมินนะครับผม เนี่ยนะครับเห็นมันใกล้กันนะครับแต่มันไม่เหมือนกันร้อยนะครับ มาดูฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ใกล้กันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ โค้ดเหมือนกันตำหนิอื่นๆเหมือนกันทุกประการผมก็ตีว่าเขาไล่กันเขาวาระนี่ครับผม นี่นะ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ การขอบตัดก็ต้องดูนะครับผมดูนะครับใครว่าไม่ดูก็สุดแท้แต่ต้องดูครับ ไม่งั้นเราดูไม่ขาดครับดูไม่รู้ครับ นี่นะ ใกล้เคียงกันครับก็เอาไว้ดูเอาไว้เทียบครับนี่นะ สำหรับวาระนี้ส่วนถ้าเป็นเนื้อเดียวกันกับเขาเนาะเนื้อเดียวกันกับตัวเขาเลยนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดู อย่างองค์นี้เขาก็จะมีรอยจานครับ มีรอย โค้ดตีโค้ดเลข3เข้ามานะ นี่ตีโค้ดเข้ามาโค้ดก็โค้ดตัวเดียวกันนี่แหละนะโค้ด E นะ มีรัศมีวงเดือนอะไรเหมือนกันทุกประการนะครับนี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ นี่ขอบตัวนี้เป็นหลุมเห็นไหมครับขอบเหรียญ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นรอยบัก สำหรับหูห่วง ด้านหลังก็เป็นหลุมเหมือนกันรอยแบบนี้นะ ตรงนี้ก็มีรอยตีบ แตกขอบรัศมีเข้าไปแล้วก็มีแตกตรงนี้อีกอันหนึ่งเหมือนกันทุกประการ สำหรับเหรียญ เนื้อทองเหลืองหรือเนื้อฝาบาทนี้นะครับอุยาวครับผมวันนี้คุยกันเรื่องนี้เอามาดูขอบตัดเขา เมื่อเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยครับมันจะชัดเจนกว่าเนื้อทองแดงเมื่อสักครู่นี้นะ นี่ครับมันไล่ตั้งแต่ ตัวหูห่วงเลยนะครับ หูห่วงเดี๋ยวมาเทียบกันอีกทีหนึ่ง หูห่วง นี่ครับหูห่วงก็คนละอย่างกันอยู่ครับ นะเอาให้ดูแล้วเอามาดูคู่นี้ครับ นี่ครับตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นเลยเขาก็จะไปคู่กันแบบนี้เวลาเราดูขอบตัดนะ เนี่ยครับมันเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับสำหรับการสร้างเหรียญวาระนี้นาคปกนะครับ อุยาวนะครับ นะอุยาวเนี่ยน่าสนใจอย่างยิ่งทุกอย่างเหมือนกันทุกประการ ใกล้กันมากๆเลยนะครับ แต่ว่าขอบตัดคนละตัวกันสำหรับเนื้อทองแดงกับทองเหลืองตัวนี้นะ แต่โค้ดอันเดียวกัน เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมก็เอาไว้เป็น ตัวอย่างเป็นองค์ครูก็ว่าได้แหละนะ เพราะเขามันมีใบการันตีของเขาอยู่นะครับสำหรับนาคปกองค์นี้นะครับ แล้วก็ หลังมันก็จะมี2แบบเรื่องหลังนะอันนี้เป็นหลังแบบนี้ก็ ใช้หลังของไตรมาสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็บางคนเขาก็เรียกว่านาคปกถ้านาคปกมันก็ มันมีคำว่าไตรมาสถ้าว่าสื่อไตรมาสมันก็จะสื่อเป็นเหรียญนี้นะครับไตรมาสเนี่ยเหรียญนี้นะครับไตรมาสจะสื่อเป็นเหรียญนี้ซะมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นนาคปก นะ ครับเอาคราวนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะครับวาระหนึ่งคนละ ผมว่าคนละวาระอันเหรียญเนี้ย นะ คนละวาระเพราะว่าส่องดูขอบแล้วส่องดู มันมีเห็นอยู่แหละรัศมีเนี่ยมันมีเห็นแล้วก็ ตัวเนี้ยมันก็มีเห็นแหละนะครับขอบตัวเนี้ย ผมถึงว่ามันจะไล่วาระกันแต่ตัวโค้ดตัวเดียวกันทุกประการนะครับ นี่ขอบพวกเนี้ย อันนี้ไม่มีแตก แต่จุดพวกนี้มันหายไปนะครับจุดที่อยู่ขอบตัวนี้มันหายไปครับพื้นที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ขอบหลุมขอบอะไรพวกนี้มันหายไป แล้วก็ผมก็ไปดูขอบตัดมันก็คนละตัวนี่มันหายไปนะครับจริงๆมันต้องมีเนาะนี่นะตรงนี้ครับ เห็นไหมนี่ขอบตัวนี้นะ นี่ครับเขาจะมีตรงนี้ เอาวันนี้เอามาชี้ตำหนิเอาให้เพื่อนๆเห็นนะครับตำหนิเพื่อนเป็นเพียงเพื่อใช้ในการพิจารณาเท่านั้นแหละนะครับมันไม่ได้ไปตัดสินเดี๋ยวเขาก็จะว่าโน่นนี่นั่นนะเนาะแต่ต้องดูครับขอบตัดก็ต้องดูครับไม่ดูไม่ได้นะไม่งั้นก็ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์กดกันเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เป็น แม้ว่าขอบตัดดูขอบตัดสักหน่อยขอบตัดสักหน่อย แม้ว่าขอบตัดเขาจะคนละขอบตัดก็ตามแต่โค้ดเขาอันเดียวกันแสดงว่าในวาระการสร้างมันต้องไล่กันไปแบบนั้น กลุ่มผู้สร้างกลุ่มเดียวกันก็สามารถพูดได้อย่างนั้นนะครับ นี่ดูนะ มันไม่ไปด้วยกัน 100% น่ะ มันก็พูดยากฟันธงยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พูดกลางๆเพราะส่วนใหญ่แล้วเราเวลาเราดูอะ มักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่ามันใช่มันโน่นนี่นั่นนะครับเพื่ออยากจะให้ของเรามันถูกมันใช่กับเขาอะไรอย่างนี้นะ เอาเป็นกลางๆไว้ครับเป็นกลางๆไว้นี่ครับขอบตัดสำหรับเหรียญอันนี้ด้วยครับ นี่นะ หลุมตัวนี้มีไหมเอ่ย นี่ครับก็ใกล้เคียงกันแต่มันไม่มีทั้งหมดหลายจุดอยู่ ครับ นี่เลยนะ แต่มันขอบตัดแสดงว่าอันนี้วาระที่1วาระ ถ้าตีเป็นคนละอย่างเนาะอันนี้2พวกเนื้อนี้นะครับแล้วอันนี้ต้องเป็นอันที่3เพราะทั้ง3อันนี้เนี่ยมันเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับผมโค้ดตัวเดียวกัน เนี่ยโค้ดตัวเนี้ยโค้ดตัวเดียวกันครับ เอียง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 ให้ถ่าย เนี่ยโค้ดตัวเดียวกันครับ เนาะ แล้วก็เขาก็มีอะไรหลายอย่างนะครับนี่ครับ เอ๊ะพื้นหลุมตัวนี้มีไหมนะนี่พื้นหลุมตัวนี้เดี๋ยวมันมีพื้นหลุมตัวนี้หลุมๆอยู่ เดี๋ยวอื่นมีไหมเดี๋ยว2รุ่นนั้นมีหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ มีจานเลยนะนี่นะเห็นรอยจานอยู่นะครับเพื่อนๆครับผมนี่ รอยจานครับ ข้างล่างนี่ก็จานครับนี่ฮะจานครับ นี่ครับเราท่านก็ใช้พุทธคุณเนาะเราไม่ได้ไป มีเป็น500พิมพ์จะเก็บ500พิมพ์ก็ไม่ไหวแล้วเราก็เอาใช้เอาตามนี้ครับเท่าที่มีก็พอแล้วปฏิปทากับหลวงปู่ เอาข้อวัดปฏิบัติท่านมาหลักธรรมท่านมาใช้นะครับพุทธคุณก็เราก็เปิดจิตเปิดใจมีไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน แค่นี้ก็พอแล้วครับตอนนี้ผมน่ากลัวมากๆบอกไว้เลยน่ากลัวนะครับตอนนี้ ก็ยังตอบคำถามโอ้มีอยู่นะครับมีนี่ไงนี่ไงจุดจุดจุด ก็เที่ยวตอบคำถามเพื่อนๆอยู่หลายคนผมก็บอกว่าอันตรายครับระวังก็ได้แค่นั้นแหละ อันนี้ไม่มีมีไหม ไม่เห็น ครับ ศึกษากันไปส่องกันไปเนาะโอเคนะครับผมวันนี้ ก็20กว่านาทีครับก็หวังว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับเอาไปพิจารณากันนะครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนวันนี้ เหรียญนาคปกนะครับนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับไตรมาสนาคปกอุยาวครับเสวนากันพูดคุยกันดูโค้ดดูตำหนิโน่นนี่นั่น นะดีกว่าไม่ได้หยิบยกอะไรมาพูดคุยกันเลยนะครับอันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ทางรอดต้องศึกษานะครับผมโอเคนะครับบุญรักษาครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับค่ำคืนนี้มีอะไรก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับศึกษาไปด้วยกันเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันอีกทีนึงครับผมวันนี้ ไปก่อนครับ ไปก่อนครับ นอนหลับฝันดีเด้อ จากสะออนอุดร TV ครับ สวัสดีครับผม